มา โอเค ไปไป ห้องเก่าอุ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย อุ้ยเชี่ยอะไรวะ ไปต่อ สัตว์เอ้ย ฮึบ ไม่ชอบเสียงเลย อ้าว โหยอุตตะ แหมเชี่ยวเชี่ยวเลยนะแมวน้อย เชี่ย ประตูมิติประตูมิติเว้ยประตูมิติ แย่โลเด็กมองหน้า ไงต่อ เดินตามแมวเคเค เฮ้ยแต่มันสวยไหมมองไปมองมา ไงต่อ หุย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  โอ้โหย แมวแมวแมว อืม โอ้โหยเด็กน้อย เปิดไม่ได้ อุ้ย โอ้ยขี้เกียจฟัง หยิบได้ อืม ติดตามแมวดำโอ้ยแมวดำอยู่นู่น ไงต่อ เราก็ต้อง ไม่ได้ อืมอืมให้แกะรหัส อืม สอง อันนี้สี่ อืม สองอยู่ไหนวะ เห็นอยู่นี่ไง ปึ๊บ ห้า เห็นพอดี อันนี้ก็อืม สาม ไม่มี เอ้าทำไมมีสี่อ่ะ หืม สี่เหรอ มันต้องสามดิ นี่มันสี่ นี่ไง หมดแล้วใช่ไหม โอเค ปั๊บ โอเค เปิดได้แล้ว ลงไป อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย อุ้ยมีอะไรด้วย อะไรอะไรบายบ้าคืออะไรวะ ปิส อืม หยิบถ่าน หยิบแล้วไง โอ้โหย เหมือนรู้มา อุ้ย สตาร์ทรถแล้วสิ งานงาน งาน เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มกลางแล้ว งาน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  เฮ้ยเชี่ยระเบิดช้าจังวะ พอแล้วมั้งเพื่อน โอ้โหยอ๋อ ยัดตั้งนานเสือกลืมเปิดวาล์ว เยี่ยม อยากไปข้างหลังนี่จังน่ากลัวดี อืมโอเคหายแล้ว โอ้โหยอุ้ย ไอ้แมวเวน เอาประตูนี้เหรอใช่เปล่า อุ้ย อะไร บราน่ะ แค่เนี้ย แค่เนี้ยจริงอ่ะ มีอะไรไหม กูรู้ว่ามึงให้เปิดประตูโอเคเปิดก็ได้วะ โว้โห เอา ไปทางนี้ โอ้โหยแล้วทางนี้อ่ะ มันคืออะไร หุย มันคือแคปซูล เอ่อ คืออย่าง นี่ก็ล็อก นี่คืออะไร เฮ้ยหมึก ไปทางนี้เอ้า หอเพื่ออะไรให้กูมาเพื่อแค่มาอ้อมตัวเนี้ยมันคืออะไรไม่เอาเนี่ยหรอ ไม่รู้อ่ะหยิบไปก่อน เจ้าปูวะ อืม งงแล้วงงอีก ปะไม่รู้อะไปกันต่อ หืม โอ้ อ๋อ เก็ตและ หยิบมาทำเหี้ยอะไร เอาแบตมาเสียบไอ้นี่ อืม เคเคเคอ๋อ ไม่ใช่ อันนี้แหละ โอ้ย กูได้เป็นโซนี่สตาร์กแล้วเว้ย ปึ๊บ ไปไหน อ๋อ ชั้นบน เค เค นาย อุ้ย นายแม่งเท่ว่ะเฮีย เกมเด็กน้อยแม่งมีหุ่นยนต์ด้วย เท่จัด เสียบตรงเนี้ย หุย โอ้โหย เท่จริง เท่จริง ไงต่อ แตะ ชาร์จสำเร็จ อุ้ยพลาด โทษ อุ้ยพลาด โทษ มันก็ไม่ได้ยากนะ มันเร็วเฉยๆ อุ้ย เร็ว เว้ย ตั้งใจ ตั้งใจ ว้าย ว้าย อื้อหือ ตัดไปตอนกูเสร็จแล้วกัน Yes. เย้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วโว้ มีต่อ มีต่อเพื่อน ฮะ อุ้ม โอ้ย โอ้ไปหาหมึก อ๋อ ไอ้หมึกนั่นน่ะนะ ที่กูบอกว่า ที่กูเจอนะ อ๋อ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ใช่ปะวะ ไม่รู้อะ อุ้ยเชี่ย เชี่ยหรอวะ ใช่ไหม โว้ยชอบกูแล้ว ไม่ต่อ อ้าว อ้าว เฮียอะไรกูจะไปหามจากไหน หนุ่มใจเย็นเด้อพี่หาก่อน ไม่ใช่ เอ๊ะเจ๊ ไม่ใช่ แล้วไปหามาจากไหนวะ แล้วไอ้บูทบูทมันอยู่ไหน หรือว่า โอ้โหเราโคตรอัจฉริยะ อยู่ตรงนี้เหรอ เวอร์ เวอร์ เวอร์รู้ได้ไงเนี่ย เวอร์จัด ไม่สามารถติดตั้งได้คือที่อะไรครับ ไม่สามารถใช้มือติดตั้งได้ เอาไม่ได้นมไม่ไม่ไม่กูรู้กูรู้กูรู้กูใจเย็น ไม่มึงก็รีบร้อนจังเลย ใช้เฮียอะไรติดตั้งอะไรกูจะรู้ไหมเนี่ย ไม่สามารถใช้มือติดตั้งได้ค้อนเหรอ อ๋อ แล้วจะพาชิ้นนี้เข้ามาไง ดูนะ น่ะ แล้วจะพามันเข้าไปยังไงอ๋อรู้แล้ว สวยเลย เฮ้ย มีเป็ดด้วย <laughs> เล่นเฮียเลย ต่อดิครับ เนาะ จะเอามันเข้าไปไง งงงงงอันนี้งงจริง เปิดอันนี้ได้ด้วย เออ เฮ้ย อยู่ตุ๊กตาเด็กน้อย สำรวจทุกห้องเลยปะเนี่ยล็อก อ๋อ หืมแล้วมันให้เปิดที่นี่ทำไม งงเนี่ย อือหือฉลาด เหมือนเรียนมา ปุ๊บอือหือ เห็นหน้าเมื่อกี้แล้วจุกแทน เฮ้ยเพื่อนไงต่ออ้าว เออเขาไปไหน อ๋ออีเหี้ยทิ้งกูเชย ไม่แล้วกูต้องไปไหน อ๋อเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้เชยเชยเชย อุ้ย เหี้ยเลย ไปทางไหนอ๋อทางนี้ไหม อ๋อ ซ่อมลิฟต์ แล้วซ่อมจังใส อ๋อเคเคโอ้โหนาย นายนี่แม่งฉลาดว่ะ แหมนายก็ชิวเกิน เฮ้ย นายชิวเกินเพื่อน เราก็คืออยากเล่นบ้างอะ น้ำมัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ น้ำมันจะไปหาจากไหน นี่ไง รอยน้ำมัน ไม่เจอรอยแล้วไง ไม่เพื่อนคือกูจะไปหาน้ำมันจากไหนเพื่อน นายพอจะรู้บ่ เออกูฮู้แล้วโอ้ยหรือว่า ฮะ เฮ้ยนี่ไง โถ่เอ้ยจะหาเจอ ไปเพื่อน เอ้ามึงกิน แทนที่มึงจะอ้อมลงมาแล้วก็มากินตรงนี้ กดได้เลยเนาะ ค้อนโอ้โหกูหยิบให้เมื่อกี้ก็ไม่เอา ไอ้เหี้ย ครับขอบคุณครับ แหมชิวแล้วนะ อ๋อทำเฮ้ยถล่มได้ไง งงว่ะ อ๋อ ถล่มเชยกดได้ยังอุ้ย โหโหยนายแม่งเจ๋งว่ะ ตั้งชื่อว่าอะไรดี ไอ ไอบอทนี่ ชื่อบ้านนอกมากเลยบอท เอ้าดับเฉย เฉยเฉยใครมา ไอเด็กเปรตมา